เธอก็รู้ว่าฉันนั้นอยู่คนเดียวไม่เก่ง ปากดีไปอย่างนั้นพอไม่มีเธอก็ไม่เก่ง โอเคฉันยอมแพ้จะไม่มีข้อแม้ พ่อไม่ให้ผมไป ผมก็ซ้อมอยู่ในห้องของผม แล้วพ่อจะเอาอะไรอีกครับ
นี่แกพูดไม่รู้เรื่องหรือไงฮะว่าไอ้เรื่องดนตรีเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับอนาคตของแก
ผมไม่มีอนาคตอะไรอยู่แล้วครับพ่อ
จะหมายความว่าไง
พ่อช่วยปล่อยให้ผมทำสิ่งที่ผมอยากทำเถอะ เพราะอีกไม่นานอ่ะเดี๋ยวผมก็ตายแล้ว
แกพูดอะไรของแกฮะนี่แกขู่ฉันเหรอ
พ่อไม่ต้องสนใจหรอกครับ เพราะว่าที่ผ่านมา พ่อก็ไม่เคยสนใจอะไรผมอยู่แล้ว